สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็เอา Rebutia มาอวดอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาใน ลักษณะของฟอร์มกอนะคะ มุมเกษตรไม่ค่อยได้ทำฟอร์มกอของ Rebutia สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามัวแต่แยกเพื่อที่จะขายนะคะ <laughs> แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นฟอร์มกอต้นแรกที่มุมเกษตรเริ่มทำนะคะ แล้วก็วันนี้พอเห็นฟอร์มกอเขาบานเนี่ย มุมเกษตรเริ่มนะคะ เริ่มที่จะ ติดใจนะคะ <laughs> ติดใจที่จะทำฟอร์มกอ เพราะว่าเขาบานทีนึงนี่โอ้โห อลังการมากนะคะ นี่ขนาดบานไม่เยอะนะ ถ้าฟอร์มกอใหญ่ๆแล้วแบบเขาบานเต็มต้นนี่คงจะสวยมากนะคะ ของมุมเกษตรนี่คือ อย่างว่าไม่ค่อยเน้นทำฟอร์มกอนะคะ ก็เลยไม่มีฟอร์มกอขนาดใหญ่เนาะ มัวแต่แยกเป็นกระถางเล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็ปล่อยไปนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่า มี Rebutia นะคะ หรือว่าแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆนะคะ แล้วก็อยากจะทดลองทำฟอร์มกอ มุมเกษตรแนะนำว่าเราควรที่จะทำนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่า เขามีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเขาก็ดีต่อใจด้วยนะคะสวนหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องแบบ มีฟอร์มกอสวยๆไว้โชว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ของมุมเกษตรก็ต่อไปก็คงต้องเริ่มทำฟอร์มกอบ้างแล้วแหละ จริงๆ Rebutia ของมุมเกษตรเนี่ยมีหลายตัวมีเยอะมากนะคะ มุมเกษตรก็จะทยอยทำฟอร์มกอนะคะ แล้วก็เอาไว้ประดับสวนเนาะ ฟอร์มกอ Rebutia เขาแตกหน่อค่อนข้างไวนะคะ ฟอร์มกอถ้าทำจริงๆก็ทำไม่ยากนะคะ ดอกเขามาแน่นมากนะ เนี่ยเห็นไหม ตุ่มดอกมาเต็มเลยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เขาบานในลักษณะของ การเลี้ยงแบบฟอร์มกอนะคะ ก็ถือว่ายังมาไม่เยอะนะคะ มาไม่เยอะแต่ว่าก็สวยนะคะ นี่ในรูปถ่ายนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้ามาเจอจริงๆสีเขาสดมากนะคะ สดมากแล้วก็น่ารักมากนะคะ แล้วก็ฟอร์มกอก็สวยด้วยนะคะ กอของเขาสวยมากนะ ต้นนี้มุมเกษตรก็คงจะไม่ปล่อย แล้วก็ <laughs> จะพยายามไม่เด็ดหน่อเขาไปขยายนะคะ จะเก็บไว้เป็นฟอร์มกอ แล้วก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเนาะว่าฟอร์มกอนี้เนี่ยถึงไหนกันแล้วนะคะ แล้วก็จะคัด กระถางเล็กๆพวกนี้ที่ลักษณะฟอร์มกอเขาสวยๆเก็บไว้เป็นฟอร์มกอสัก 4-5 กอเนาะเอาไว้ประดับสวนเนาะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มุมเกษตรเพิ่งปลูกไปนะคะ ต้องดูก่อนว่ากอเขาสวยไหมนะคะ ถ้าสวยมุมเกษตรก็จะเก็บไว้เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาบานเยอะๆนะคะ ช่วงไหนที่เขาบานเยอะๆจะมาอวดอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาบานแค่5ดอก แต่ว่าอยู่คนละมุมนะคะ อ่ะมุมนี้นะคะ กับฝั่งนี้นะ เดี๋ยวยังไงถ้าเขาบานเยอะกว่านี้เนี่ยมุมเกษตรจะเอามาให้ดูเนาะแล้วก็ตอนนี้กำลังขยายนะคะจำนวนรีบูเทียนะคะ เอาไว้เยอะเลยนะคะ เนี่ยก็แบบ เอาไว้หลายตัวเลยนะคะ โอ้โอ แตกนะคะตะกร้าอายุนานแล้วนะคะเขาแตก ขยายไว้เยอะเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเขา บานหลายๆสีเนี่ยมุมเกษตรจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะวันนี้เราก็มาดูแค่นี้ก่อนต้นนี้มุมเกษตรเพิ่งจะปลูกไปเองนะคะเขาก็บานแล้วนะคะ สีส้มเป็นอะไรที่แบบเขาบานบ่อยมากนะคะแล้วก็ บานทีนึงก็บาน 2-3 วันน่ะนะคุ้มมากนะคะบอกไว้เลยว่าคุ้มมากนะคะเพื่อนๆที่แบบเริ่มเลี้ยงรีบูเทียนะคะมุมเกษตรแนะนำให้มีตัวนี้ไว้ในครอบครองเลยนะคะก็เขาบานเวลาที่เขาบานนี่เราจะได้แบบ มีพลังนะคะเขาเรียกว่ามีแรงใจในการเลี้ยงนะคะของมุมเกษตรนี่ก็คือเลี้ยงแรกๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดอกไม่มานู่นนี่นั่นนะคะแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วแบบดอกมาทุกวันนะคะมาตลอดไม่ขาดเลยนะคะ สำหรับแคคตัสของมุมเกษตรเนาะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะที่รักแคคตัสแล้วก็ รักไม้จิ๋วนะคะถ้าเพื่อนๆได้เห็นดอกแล้วเพื่อนๆจะมีแรงใจเยอะเลยนะคะเพิ่มขึ้นเยอะเลยแล้วก็แบบจะหลงรักอีกเป็นเท่าตัวนะคะมุมเกษตรก็หลงรักแคคตัสแล้วก็แบบสะสมไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะพยายามจะสะสมให้หลากหลายสายพันธุ์เนาะเพื่อนๆที่มีตัวไหนที่ดอกสวยๆก็สามารถแนะนำมุมเกษตรได้นะมุมเกษตรนี่ก็คือจะเน้นสายดอกเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เน้นพวกเมมอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็จะพยายาม สะสมให้หลากหลายเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆมีตัวไหนที่เด่นๆก็แนะนำได้นะคะช่วงนี้มุมเกษตรก็สะสมรีบูเทียกับโลบิเวียเป็นหลักนะคะแล้วก็เมมก็มีประปรายนะคะก็อาจจะยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เนาะ เนี่ย พวกนี้เห็นไหม เวลาเขามาดอกทีนึงนี่คือดอกยาวนานมากแบบมาราธอนอะ <laughs> ดอกยังบานไม่หมดก็มีตุ่มดอกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาราธอนมากนะคะ คุ้มค่ะคุ้มเพื่อนๆถ้าเกิดว่าแบบอยากจะเลี้ยงเนี่ยให้เลี้ยงเลยนะคะแล้วก็ ถ้าเราจะปล่อยขายเนี่ยเราก็ควรที่จะมี ไว้ติดสวนนะคะ สักต้น2ต้นหรือว่า 4-5 ต้นต่อสายพันธุ์นะคะเพื่อที่เราจะได้ดูดอกของเขาเนาะ โอเคมุมเกษตรก็เอามาอวดเพื่อนๆแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับรีบูเทียฟอร์มกอของมุมเกษตรเนาะยังไงเพื่อนๆก็ ลองเอาไปเลี้ยงดูนะคะลองไปทำฟอร์มกอดูนะคะคุ้มแน่นอนค่ะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะแล้วก็เราก็จะได้มาติดตามฟอร์มกอรีบูเทียฟอร์มกอของมุมเกษตรต่อไปในอนาคตนะคะเขาน่าจะโตขึ้นกว่านี้แล้วก็สวยขึ้นกว่านี้นะคะสวัสดีค่ะ